เนี่ยเดี๋ยวสิเมื่อพนักงานหามันไว้แล้วมันเข้า
<laughs>
สิได้เมื่อหรอวะ พนักงานมันเข้ามาไว้เลยไปไกล
โอ้คือมืดแท้
เนี่ยเขาว่าไปเลยพ่อเขาไม่ที่พ่อไม่ปวดตาเนี่ย เมื่อบอกถึงให้เราดอกอีนี้
สวัสดีจ้าพี่น้องตอนนี้ อยู่ปทุมราชจ้ะพี่น้องมาเอาของ มาเอาของจ้ะตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยจ้า รถไป เมื่อยนั่งเศร้ามีแห้งพี่น้องตอนนี้เอลตีมาเอาของอยู่ที่ปทุมราชร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ร้านที่เอลตีเคยมาเอานะจ๊ะ ตอนนี้กะพนักงานเพิ่นกะขึ้นของให้เรียบร้อยแล้ว รอแต่อ่าเช็คของแล้วก็ คิดเงินจ้ะตอนนี้ ให้เจ้าของร้านเพิ่นคิดเงินให้อยู่ตอนนี้เอลตีก็เลยมานั่งพักอยู่ ทางหน้ารถจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการ เขามารับชม ราตรี ชาแนล ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทุกกำลังใจทุกการติดตาม ขอบคุณทุกทุกคน ที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ เอลตีกะทายให้เบิ่งละจ้ะ ทายให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตแม่ค้าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่คือมื้อนี้ก็มาเอาของจ้ะพี่น้อง มาเอาของเอลตีก็เขียนบิล <laughs> อันนี้สั่งแล้วเรียบร้อยจ้ะก็เลยพับจังซี่จ้ะบัดทีนี้ <laughs> พร้อมที่สิถิ่มเฮาก็รับบิลใหม่จาก อ่าทางร้านเพิ่นเนาะมันรายการของต่างๆนานาพุ่นแล้วพี่น้องเมื่อฮอดร้านเฮาพุ่นก็จังไปเช็คเบิ่งว่า คิดผิดคิดถูกบ่จังซี่นะว่างๆก็เอลตีก็สิไปนั่งเช็คนั่งเบิ่งรายการแต่ละโตแต่ละสินค้าอิหยังมันซุมื้อนี้สินค้าแต่ละโตมันก็เปลี่ยนเรื่อยเด้จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนเรื่อยอืมราคาของก็บ่คงที่คือมันจะมี อันเปลี่ยนราคาเรื่อยนะจ๊ะก็ต้องเฮาก็ต้องเบิ่งเด้การค้าขายแม่ค้าทุกคนก็ผู้เพิ่นเคยค้าขายผู้เพิ่นเดินทางสายนี้ก็คือสิรู้ดีเนาะจ้ะเนาะอืมบ่บอกเพิ่นก็สิรู้อยู่ว่าราคาสินค้าแต่ละโตมันก็สิบ่คงที่นะจ๊ะมีเปลี่ยนเรื่อยอยู่บ่เซาดอกจ้ะอันนี้เฮาก็ต้องเบิ่งต้องเช็คตามบิลตามรายการของเรื่อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ชีวิต การค้าขายก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะตอนนี้เอลตีก็ นั่งรอเพิ่นคิดเงินให้อยู่จ้า มื้อนี้ สิเสียเงินกลับบ้านยามใดพี่น้องเอ้ยกลับบ้านยามใดก็คือกระเป๋าแปนเอิดเติดล่ะพี่น้องเอ้ยมาเอาของแต่ละครั้งนำเพิ่นนี่ เป็นลูกค้าประจำเพิ่นจ้ามาเอาของสิกะ มาร้านนี้เลยคือปทุมราชนี่เป็นร้านใหญ่ที่สุดอยู่ในเขตปทุมราชก็ว่าได้เนาะที่เอื้อยราตรีไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่นล่ะกับเฒ่าแก่เพิ่นใจดีนะจ้าร้านนี้เอื้อยราตรีก็ประจำล่ะใช้บริการร้านเพิ่นนี่มาได้ตั้งแต่เอื้อยราตรีเปิดร้านสี่ห้าปีแล้วจ้ะเพราะว่าร้านค้าเอื้อยราตรีก็เปิดได้ปีนี้เป็นปีที่ห้าเนาะจ้ะเนาะที่เปิดทำการค้าขายมานี่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเช็กของเพิ่นเพิ่นคิดเงินแล้วเพิ่นก็เพิ่นสิมาเอิ้นดอกจ้ะเพิ่นก็สิบอกเพิ่นสิเอาเอิ้นให้เราไปจ่ายเงิน <laughs> เสียเงินก็อยากหัวเดะพี่น้องลางเทื่อก็ได้ ได้มาก็ได้มาก็ซื้อไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยจักอยู่ไสล่ะเงินจักมันอยู่นำไผได้มาเราก็ซื้อไปจั่งซี้ล่ะจ้ะได้มาก็ซื้อไปกำไรก็คือได้กินอ่าน้ำปลาชูรสนั่นล่ะอืมผงซักผ้าซักแพรล่ะพี่น้องนั่นล่ะกำไรส่ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้องบ่มีอิหยังมากมายดอกพอได้อยู่ได้กิน <laughs> เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะร้อนจ้ะมื้อนี้อันนี้หน้าสดสดเด้อจ้ะเอื้อยราตรีฟ้าวเพราะว่าบ่ายสามกว่าๆนี่บ่ายสามครึ่งคือ อั่นลูกชายเพิ่นก็เริ่มเรียนต้องต้องฟ้าวไปรับลูกชายนะจ้ะย้านบ่ทันรับลูกมาเลือกของก็ฟ้าวเดะจ้ะร้อนร้อนจ้ะร้อนร้อนไปเลือกสิ่งเลือกของนี่ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจั่งซี้นะจ้ะฟ้าวฟ้าวเดะเอื้อยราตรีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อซื่อดอกจ้าบ่มีแนวถ่ายเนาะ <laughs> ห่วงนำเนาะจ้ะว่าโอ๊ยคันบ่ได้ถ่ายบ่ได้ลงคลิปก็มันก็เป็นบ่แล้วบ่ส่วงเดะจ้ะมันก็คิดนำอ่อมล่อมอ่อมล่อมอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะมันเป็นงานอีกแบบหนึ่งของเอื้อยราตรีไปแล้ว คือเอื้อยราตรีก็ต้องลงต้องถ่ายนะจ้ะจั่งใดก็ต้องถ่ายต้องลงให้ซุมหมู่เจ้าได้เห็นได้เบิ่งก็ถือว่าเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะที่เราเดินทางสายนี้นะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทุกการติดตามรับชมของเอื้อยราตรีนั่นล่ะกับชีวิตแม่ค้าผู้หนึ่งบ่มีอิหยังมากมายดอกจ้าก็ทำมาหากินไปมื้อๆนี่ล่ะจ้ามีอิหยังก็ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง บางครั้งก็ถ่ายอยู่ในร้านแหน่ ออกมาข้างนอกมาซื้อสิ่งซื้อของสิก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็อยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่านี่เอื้อยราตรีบ่บ่บ่ได้ถ่ายตอนเขาไปเลือกของเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันร้อนนะจ๊ะ เราซื้อของเลือกของสิมันก็บ่มีบ่มีคนถือกล้องให้นะจ๊ะพี่น้อง เอื้อยราตรีก็เลยเลยเลยบ่ถ่ายตอนอยู่ในร้านเพิ่นนะจ๊ะ ถ่ายตอนคือเอาเอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้กำลังใจกันด้วยดีตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเด้จ้ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเฮ็ดหยังคือกันเด้อพี่น้อง เรามีกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันฮักแพงกัน ให้ความมอบสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนี่ มันดีเด้พี่น้อง บ่ว่าคนสิในครอบครัวหรือว่าเพื่อน ชาวทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ ทั้งประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ความดีความให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปไสนี่บ่บ่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากบ่ได้อดอยากเด้พี่น้อง น้ำใจนี่มันให้กันได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องแล้วก็ โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอื้อยราตรีสิหาเวลาว่างๆแล้วมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณที่พี่น้องให้กำลังใจทำให้ผลักดันให้เอื้อยราตรีมีพลังสู้ต่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องราตรี ชาแนล เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณและก็สวัสดีจ้า